โลกวันพรุ่งนี้กำลังหมุนสู่เป้าหมายการพัฒนาอย่างยั่งยืน เอส ดี จี การพัฒนาโลกที่ยั่งยืนต้องเริ่มต้นจากจุดที่เล็กที่สุด หนึ่งตำบล หนึ่งหมู่บ้านยั่งยืน Sustainable Village
บ้านสนามชัย ตั้งอยู่ในตำบลกุดแห่ อำเภอนากลาง จังหวัดหนองบัวลำภู ลักษณะภูมิประเทศทั่วไปของบ้านสนามชัย ติดกับภูเขา ภูแปก นายเตชิต ทรงบุญศาสตร์ นายอำเภอนากลาง พร้อมด้วยคณะทำงานติดตามผลการดำเนินงาน ขับเคลื่อนโครงการหมู่บ้านยั่งยืน Sustainable Village เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา เจ็ดสิบสอง พรรษา อำเภอนากลาง และชมรมแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดหนองบัวลำภู ลงพื้นที่ติดตามและประเมินผลการดำเนินงานขับเคลื่อนโครงการหมู่บ้านยั่งยืน บ้านสนามชัย หมู่ที่ หก ตำบลกุดแห่ อำเภอนากลาง จังหวัดหนองบัวลำภู โดยดำเนินการตามตัวชี้วัดเกณฑ์พื้นฐานหมู่บ้านยั่งยืน ทั้ง แปด ข้อดังนี้ ตัวชี้วัดที่ หนึ่ง ด้านที่อยู่อาศัย คณะทำงานขับเคลื่อนโครงการหมู่บ้านยั่งยืนระดับตำบลและระดับหมู่บ้าน ได้ดำเนินการขับเคลื่อนโครงการหมู่บ้านยั่งยืน โดยการสำรวจบ้านเรือนที่ไม่มีความมั่นคงแข็งแรง และมีความจำเป็นเร่งด่วนที่จะต้องแก้ไข ซึ่งนำปัญหาดังกล่าวเข้าวาระประชุมประชาคมหมู่บ้าน เพื่อที่จะพิจารณาระดมความคิดในการแก้ไขปัญหาเบื้องต้น และประสานโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลป่าแดงงาม ในการให้คำแนะนำการใช้ส้วมที่ถูกสุขลักษณะ และความสำคัญของความสะอาดในห้องน้ำห้องส้วม เนื่องจากเป็นสถานที่จำเป็นต่อชีวิตประจำวันในการขับถ่ายของเสียออกจากร่างกาย ตัวชี้วัดที่สอง ด้านความมั่นคงทางอาหาร บ้านสนามชัยได้น้อมนำแนวทางพระราชดำริ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี มาดำเนินการปลูกผักสวนครัว เพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหารมาใช้ในการดำเนินชีวิตประจำวัน และทางนี้มีผลผู้คนรักกัน เพื่อสร้างพลังในการแบ่งปันทางอาหาร และสร้างความยั่งยืน สร้างรายได้ให้กับผู้คนในหมู่บ้าน และบ้านสนามชัยมีแหล่งทรัพยากรธรรมชาติขนาดใหญ่ ซึ่งเป็นแหล่งอาหารที่สำคัญของคนในหมู่บ้าน คือป่าชุมชนภูแปก ซึ่งเป็นแหล่งอาหารตามฤดูกาลของคนในหมู่บ้าน ที่มีความมั่นคงทางอาหารเป็นอย่างดี ตัวชี้วัดที่สาม ด้านความสะอาด บ้านสนามชัยมีการบริหารจัดการขยะมูลฝอย โดยใช้หลัก สาม อาร์ ได้แก่ ใช้น้อย หรือลดการใช้ และใช้ซ้ำจนไม่สามารถนำกลับมาใช้ได้ จนกลายเป็นขยะมูลฝอย จึงจะนำไปคัดแยก เพื่อนำไปใช้ประโยชน์ได้อย่างสูงสุด โดยการรีไซเคิลหรือแปรรูปใช้ใหม่ นอกจากนี้ บ้านสนามชัยยังมีการดำเนินการร่วมกับองค์การบริหารส่วนตำบลกุดแห่ ในการส่งเสริมและจัดทำถังขยะเปียกลดโลกร้อน
อันนี้หลุมแรกหรืออันถ้ามันเต็มนี่มีหรือว่า
ตัวชี้วัดที่สี่ ด้านความสามัคคี บ้านสนามชัยมีการรวมตัวกันเป็นคุ้ม จำนวนหกคุ้ม เพื่อดูแลช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ตามโครงการสร้างความปองดองสมานฉันท์ โดยใช้หลักธรรมทางพระพุทธศาสนา หมู่บ้านรักษาศีลห้า ขยายสู่หมู่บ้านศีลธรรม ในการยกระดับคุณภาพชีวิตประชาชน โดยยึดหลักทางศาสนา และนำมาปฏิบัติจนเป็นวิถีชีวิต เพื่อสร้างวัฒนธรรมการอยู่ร่วมกันด้วยความปองดองสมานฉันท์ ก่อให้เกิดสันติสุขภายในหมู่บ้าน พัฒนาไปสู่หมู่บ้านศีลธรรม
ปฏิปฏิภาหายา สัพพสัมภสิทธิยา สัพพทุกขาวินาศายา ตาลิตังพุทธมังคลัง วิปัสสิปฏิภาหายา สัพพสัมภสิทธิยา
ตัวชี้วัดที่ห้า ด้านความร่วมมือ บ้านสนามชัย โดยนายอุทัยบุญมีผู้ใหญ่บ้าน ร่วมกับคณะกรรมการหมู่บ้าน ภาคีเครือข่าย และพี่น้องประชาชนในหมู่บ้าน จะมีการประชุมชี้แจงข้าราชการของทางราชการอย่างน้อยเดือนละหนึ่งครั้ง และมีการเสนอปัญหาในหมู่บ้านเป็นประจำทุกเดือน ในลักษณะร่วมพูดคุย ร่วมคิด ร่วมทำ และร่วมรับประโยชน์ ด้านการปฏิบัติตามหลักศาสนา ประเพณีวัฒนธรรม และการแสดงความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ ตามโครงการวัดประชารัฐสร้างสุข บ้านสนามชัย มีการจัดกิจกรรมสำคัญทางศาสนาเป็นประจำทุกปี มีประเพณีของหมู่บ้านที่โดดเด่น คือการทำบุญต้นดอกเงิน ที่รวมน้ำใจของชาวบ้าน เพื่อทอดถวายวัดในห้วงวันออกพรรษาของทุกปี นอกจากนี้ยังได้มีการดำเนิน ประเพณีวัฒนธรรมอื่นๆ ตามฮีตสิบสองคองสิบสี่ของชาวอีสาน ทำให้เกิดความรัก ความสามัคคี และความศรัทธาในศาสนา ประเพณี และวัฒนธรรมของคนในหมู่บ้าน ตัวชี้วัดที่ เจ็ด ด้านความปลอดภัย บ้านสนามชัย มีการดำเนินการตามโครงการ ห้าเสือพัด พาพี่น้องทำความดี มีการลงพื้นที่ให้ความช่วยเหลือดูแลคนในหมู่บ้าน ไม่ให้ติดยาเสพติด และติดตามบุคคลที่เคยยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด ติดตามผู้ป่วยจิตเวชให้มีการรับประทานยาตามกำหนด และได้มีการจัดตั้งชุดปฏิบัติการคุ้ม
และไม่รั่วไหลเข้ามาในหมู่บ้านในชุมชนครับ
และ ชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้าน เพื่อลาดตระเวนและตั้งด่านตรวจรักษาความสงบเรียบร้อยภายในหมู่บ้าน
สี่ สาม สาม รักรักษา ความปลอดภัยต่างๆทุกประเภทที่ผิดกฎหมาย และคุ้มครองในหมู่บ้านนี้ไม่ให้เข้ามา ให้เป็นหมู่บ้านสะอาดให้เป็นผ้าขาวไม่มีจุดด่างดำครับ
ตัวชี้วัดที่ แปด ด้านการมีน้ำสะอาดสำหรับการอุปโภคและบริโภคเพียงพอตลอดทั้งปี บ้านสนามชัย มีการใช้น้ำอุปโภคจากระบบน้ำประปาหมู่บ้าน ซึ่งมีคณะกรรมการในการบริหารจัดการน้ำอย่างเป็นระบบ และมีการตรวจสอบซ่อมแซมบำรุงระบบน้ำประปาเป็นประจำอย่างสม่ำเสมอ ทำให้บ้านสนามชัยมีน้ำสำหรับอุปโภคบริโภคอย่างเพียงพอ นอกจากนี้แหล่งน้ำสำหรับใช้เพื่อการเกษตรในหมู่บ้านสนามชัยมีสองแห่งคือ อ่างเก็บน้ำพระราชดำริซำหัวช้าง และอ่างเก็บน้ำภูแปะ
สำหรับมื้อนี้นะครับคณะกรรมการนี่อันเว้าบ่ถือหูถือตาเว้าบ่เป็นตาฟังหรือสิเว้าบ่เข้าใจหยังก็แล้วแต่ก็ขอโทษขออภัยหลายๆเพิ่นก็ยังว่าให้ก็อย่าเฝ้าตีดีก็อย่าเฝ้าย่องให้ไว้หูฟังหูเบิ่งสะก่อนเด้อแม่เด้อเพิ่นก็ยังว่าอดสารแห่นกินคาตังขิงว่าซั่นว่าอดสารแห่นกินลิงต่างกระต่ายอดมาฟังในอำเภอคนผู้หายซ้ำพอผู้เพิ่นดี